วันอยู่กันจนคันรังไข่ ไปอยู่ร่วมกัน สุขสันต์เกินใคร ยังจำได้ไหม และโยมที่มาตอนนี้บวชแล้วสละแล้วนะคนดีเมื่อไรยิ่งลักษณ์จะบวชชีบอกพี่เถิดนะแล้วให้เฉลิมเดินถือฉันแล้วเดี๋ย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 ว พ่อ อย่าแลแบบนี้นะหลวงพี่ ไม่หนุก ตัวเดียวจะติดคุก ไม่สุราตอนนี้นายมาล้อมโรงจะตายโหงนะแก้วตา ระวังไว้เถิดนะ จะว่ายังไง ถ้านายหนังติดคุก คงไม่หนุกจริงๆให้จับพระไร่ขิงไปติดไว้ด้วยนะยาย แล้วไปจับพระคุณเจ้าคดีอะไร คดียิ่งใหญ่ ที่ได้รับเรามาอ๋อ ถ้าเขาไม่พามาเราก็ไม่ได้ว่าเพลงแหล่ ติดกันแน่ๆติดคุกพร้อมกันเถอะนะ ถ้าไม่อยากติดคุกทำยังไงแก้วตาไปห้องน้ำเถอะนะเอาลวดผูกคอตาย จริง ใครกูก็ร้องเพลงกันทันที ร้องเพื่อ
แต่เดียวแค่ดู ไอ้ลูกกระจูอูอูมันโดนหัวใจ ยืนแลให้แม่นว่ามันจะเล่นแค่ไหน ไม่เคยเจอใครที่เคยมันเคี้ยวแบบนี้
เพลงของก้อย ก้องฮีบลีที่ว่ายอด ก้อยก็ฮีบลีที่ว่ายอด ดังเออดังอีไต ไอ้นุกอีไตมานี่ พอขึ้นนั่งบนโรงคนแก่นมาคนหลาวคนยิง มายืนตบด้านโรงเดี๋ยวว่าไดอยาก
ลูกเดียวลูกเดียว ไหนไหนนั่งอะลูก
ว่าเงา แต่เตี้ยเราจัก นี่ผมนี่ยายไหนนั่งอ๋อเป็นหมดได้แล้วลูก อ๋อเป็นนานเลย ไม่ให้ตีอะ เป็นนั่งมันจะเป็นเกลือน คนแก่นี่เราแกยันมากกว่า นี่ยายมาใจนี่ลูก แล้วผมปลือโรด้วยหรอก อันเออ อันนี้แกก็ตักนะตักเออตัก
มาที่ยายที่ดีโลกยายไม่เคยเห็นหน้าว่ามาแลตัวจริง
ว่ายายขึ้นมาบนโรงแต่กับไม้ใกล้ที่
ยายขึ้นไม่ได้หรอกเอ้ยยายว่าก็ไม่ดียายขึ้นไม่รอด
ว่าเวอร์ผมว่าเวอร์บอดไปไม่เห็นอ๋อ ได้พบกันไหมไม่ แกก็ยังรู้ว่ากูก็ไม่ไกวไปจนกับปลอบเปล่า
หันเออ เหตุหนึ่งแกยืนอยู่กับเด็กยิ่งคนหนึ่งแกใจเจ้าใต้รูปนั่งเดียวให้ยายที่ที่โลกยายวายที่บ้านนี่ ใครแกจักตัวจับบอกตึงไอ้กูยิ้มยิ้มมั่งไอ้ไหนนั่งอยากแก้แกล้ง ยายใต้รูปกูยิ้มกล่าวกันนานใต้ไล่รูปใต้กับร้อยตัวจับแกกลางได้รอยทำตรงฮีโร่ ยังได้ไกวใจ วายแป้งไปเปื่อนกี้กัน ไม่ใต้ไม่ได้ไม่ มึงแล่ที่ติดแต่ไม่เจ้าอะ เจ้าอันว่าใต้ไม่ได้ตัวจับยายไม่มีกลอง กลองมีหรอกก็ยายไม่เอามันแต่ว่าก็ใช้กลองไม้เด็กเจอนั่นแหละ ยายยายเราไปเอากลองว่าไม่ตองตกน้ำกลางอีป้องเด้อ กลองร้อยที่กลองดาด นี่เออนกอีไต มาในงานวันนี้ตือว่าพี่น้องทุกคนที่มาด้วยความรัก ให้ในกับนั่งหนองเดียวได้จากคณะ นี่เด็กๆก็แก่งเจนี่เด็กๆก็แก่งไปรูปนั่งออกรู้จักถูกตัวคุณยัยไหมจัดเบอร์จริงคนตายมันเรา ไม่จำได้ปึ๊ดขนาดแต่ต่ำใจรูปนายออกไอ้พอดำๆเตียงเป็น ไอ้พอรอมันนี่เตียงไป นัวลูกเตียงมาแล้วอย่าร้องลูกแหล่เตียงเตียงมาเตียงมา ขนาดกูออกมายืนก็ว่าเตียง เอิมแปลกันหลังตีกูก็ว่าเตียง มึงมันน่ะเตียง ใกล้แล้วไม่ใจมึงเตียง ไม่รู้คุมนึกว่าคุมมาริโออ่ะ มาริโอโยมใจดมโคโยม ก็แนะนำให้เด็กมันรู้จักบ้างสิหนุ่ย จำไว้นะลูกนี่ลุงนุ้ยนะลูกนะ นี่ลุงโน่นุ้ยนะโยมใจดมโคโยม ก็แนะนำให้เด็กมันรู้จักบ้างสิหนุ่ย จำไว้นะลูกนี่ลุงนุ้ยนะลูกนะ นี่ลุงโน่นุ้ยนะลูกเวลาครูตามหรือว่าเด็กปากอื่นมาก็ได้บอกตัวว่าเราคนตายนี่ลุงโน่นุ้ย อันนี้ลุงเตงลูกเออจำไว้นะลูกนี่ลุงเตงเนี่ยเป็นขวัญใจของน้องๆเอาปากใต้อันนี้ลุง
พอจะบอกถึงประวัติชีวิตของพวกเธอ บอกตามลำดับนายเปียกก่อน นายเปียกนี่มันมาเอง ครับไอ้เปียกนี่มาเองโดยแต่ไม่เคยรู้เลย อันแรกก่อนอื่นผมต้องกราบขอบพระคุณท่านฤาษีแหละ ที่ผมนั้นมาพึ่งพางอาศัยท่านฤาษีในวัดผมเปรียบเสมือนสัตว์น้อยที่มาพึ่งดูดเลือดสัตว์ใหญ่ ถ้าไม่มีสัตว์น้อยถ้าไม่มีสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยตายผมเปรียบเสมือนเห็บที่คอยดูดเลือดมา ทำไมมาเห็บตาย ทีนี้อันผมมันเต่ากับเห็บตึงฤาษีอันพอหนูก็ไม่ได้ ครับ ไอ้นั้นเราลาไว้ในท่านที่เข้าใจเออ จัดเปรตกัน กับฤาษี ตอนอยากตื้อมันนั่นท่านอาจารย์ไม่เคยตื้อมันไหม <laughs> ไอ้นี่ก็เรียกว่าไอ้ไร เรานี่ระลึกระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ไงไง กูเครียดนักหน้าก็แรงหอยอัน ไอ้เปียกแล้วแกกโอ้ย ใจอะ แรงหอยเอาก็เราติดนิสัยไง
ท่านวันก่อนมันไปอยู่กรุงเทพแล้วมันแต่ยาช่วงไปอยู่กรุงเทพยาต้านข้าวไม่ได้เลย นายปั่นเปลือกแกต้านข้าวไม่ได้คือ มันไม่รู้มันเปลือกับข้าวกรุงเทพมันไม่เหมือนบ้านเราไง น้ำหนักลดไปเยอะเลย นายปั่นเปลือคือกับข้าวที่กรุงเทพมันก็แข็งไม่ใช่กับมินไง เครียดหนักหน้าก็แรงหน่อยอันกว่า ด้านเจ้ากูวันก่อนไปโยกรุงเทพมาเปียกเนี่ยไหนรอบมาปอดรอบมาจึง นะปุ่นแก้วกว่าเออกินข้าวที ขอมึงไปโยน้อยได้ปีละมั้ยอ๋อนี่นะปุ่นแกไม่รู้ที่เราไปอยู่กรุงเทพไง กว่าทำอะไรไปเรียนหนังสือเรียนล่าม ใบตายนะปุ่นแกเว้ยเวลาวันเสาร์อาทิตย์เราไปช้อปปิ้งกันที่เดอะมอลล์งามวงวานเห็นแม่มไปช้อปปิ้งอยู่งามวงวานอยู่ประลังแม่มตัดยางวานเป็นวงหมดแล้ว กินข้าวที่กว่าไม่กินหรอกก็กินแล้วแกงอะไรก็แกงปลาช่อนไง ว่าแล้วไหนเราได้ปรือปลาช่อนพอทำยังไงไม่รู้อะ <laughs> พอทำยังไงไม่รู้เอาเชือกไปผูกกับปลายไม้แล้วโยนลงในน้ำ ได้ปลาไง กูเกลียดแปรบชวนกูกินข้าวมึงอากินไหมไม่เพื่อว่ากูเกลียดคำพูดมันไงอ้าว ไอ้ มันก็ไงแก่ตายเหมือนกัน เออใช่ตดไง ไอ้ตดเปรตนี่กูมันเกลียดกว่าป้าเรื่องตดกลางคนนี่ ไม่ให้พุทธไม่กูตื้อกะทีแต่ว่ายอมตดแล้วไอ้ดีว่าตายด้วยแรงอัด อันมันก็เดินมาวันก่อนเดือนหนังรถจากกันย้ายไปภูเก็ตว่าตดกันตั้งกันรถเลย กูปลาครูใหญ่แล้วก็คนขับรถ คนขับรถเออหนังแถวหน้าที่คนตึงเด็กเจ้าเจ้าที่คนหนังแถวหลัง ออกจากคิวมึงว่าไม่เตะกินไรน้ำแกงกัน บูดเหนียวนี่หนุ่มจีนนั่นอ่าหนุ่มจีนน้ำแกงบูดโอ้เปรี้ยวแล้วแล้วมึงกินกับไปใจอ่ะนึกว่าก็บีบน้ำหนาวใช่สำเร็จรูป พอออกจากคิวพุงมันลูกโป่งแล้วกูพอรถเลี้ยวโค้งโบงเยอะ ปลาด้านนั้นมาตึงตามกูโยมตดหรือวะ กูว่าครับอาตมาก็ตองเสียแต่ทนไม่ไหวแล้ว กูว่ามนต์นะพ่อหลวง บนไปน้อยบนไอ้ตดนี่ฮะ พ่อกูว่าบนตาเยอะบ้านน้อยจังหนุ่ม นั่นตดปลานั้นวางที่มินรอยมันออกจากวอนไม่ถูกอยู่ พอกูตดตันตดครูใหญ่อันนั้นมาตึงยิ้มกับกูกันคุณเปียกตดตันตดผมก็อดไม่ติดละ กูว่าตดไม่ใจกล้องมีพิษไม่เคยเอา เออผมนำแกล้งครับ ไม่ปากมาตรงกับกล้องกู บ้า ให้เราใจ น้องจีค่ะจึกน้องนายอย่าบวชเลย บวชก็ไม่เคยเห็นใครได้เป็นสมภารจีเฮ้มันมาก็เพื่อแล้วนั่น ไปได้ตลกแม่จีรำคาญเปล่าๆเลย ขอลาก่อนนะจ๊ะคว้าชายโชคดีครับแม่ชี อ่าหนูไปก่อนนะจ๊ะหลวงพ่อฟ้า ไม่โจ้นี่เดี๋ยว ว่าตัง อัน เอ่อเดี๋ยว ฉันขออนุญาตไปกวาดใบโพธิ์ที่ในลานวัดก่อนนะเจ้าค่ะ อ่ะไป จริงช่วย ไม่คิดทีที่ ทำไมร้อยไปเกิดชุดใบผู้แม่ชีไม่ต้อง อึ้งแร่อึ้งแร่ ใจไหมเนาะ โรนี่ มันมาก็เพื่อเร็วทำเริ่มแข็งแรงหรืออยู่ปะนั้น เครียดควาดใบผู้กันที่ใต้ในวัด กูจ้างกี่ครั้งเลยอย่าปลูกผู้ เห็นในวัดไม่ปลูกผู้เลยปล่อยไรปลูกตอมลงเลยนะ ไม่ต้องจะกวาดใบกัน เนี่ยพี่รุ้ยแกพูดอะไรเป็นเลอะเทอะอย่างเงี้ยกระท่อมมันไม่ใช่เป็นพืชในศาสนานะพี่เขาปลูกต้นโพ ปลูกโพกันเลย ปลูกโพจะง่ายตอน ปลูกตอมจะง่ายตอน ในระหว่างต้นตอมกับต้นโพเราทำลิฟไว้ทั้งอัน ช่วยมันได้กลายเป็นลิฟโพพอได้วนตอมนู้นอ่าแล้วแกบา คิดอะไรกันแปลกแปลกไป แรงแล้วเตี้ยงนักหน้ากินแต่ตอมกินแต่หน้าใช่เราได้แล้ว เรากินตอมแล้วเราไม่ใช่กินไก่วัดว้า นักก็แนวนั้น แม่เอ้ยแม่ จริง นายไม่ได้น้อยกูสั่งตัวนี้สุดยอดกูไปไม้ไปเลยไปเล่นหนังไปเขาประดุม ว่าหน้ามูวีจีดีจากร้านเขาประดุมสั่งเลยตัวนี้กูเห็นจนแล้วสุดยอด ถ้าเนี่ยเจอมาไม่ใช่เพลงแต่ว่าแค่เองแค่นั้น รอย อันไปโคมาจากของผู้ใหญ่สำอาง แกกลองนวลนี่คือแกบ้านซ่องเอามาไหว้เรียกกูชอบวัวตัวนี้กีฬาพื้นบ้านวัวชนนี่ไอ้ชนต่อไม่กี่วันนี้บอกนะนะชวน นายกโอดหุ่นตึกเส้น ชวนผู้ใหญ่แววหุ่นตึกเส้น ชวนเดิมพันสักห้าเบิ้ล เดี๋ยวเส้นหานูกูไหวดาวรถมันดีมั้ยเออ ก็ต่างอันก็ไหวหุ่นชนไอ้รถคุ้มมาไม่ชนเลยอ้าว พอกูมองเลยชนดีว่าวัวลาบ ครับ แล้วกูพามาไว้แต่นี่กูให้ล่วงชิดเลยไง ล่วงชิดน้อยล่วงชิดพวกพวกไหนฮะเลี้ยงวัวกุ้งแกล่วงชิดนั่นเออสุดยอดเลี้ยงวัวกุ้งทางเนี่ยจริงเนี่ยไม่กี่วันนี้ชนแล้วมึงหุ้นกันไหมบองล่าหุ้นกันเร็วๆกูไม่บากับมัน กูกล้าหนีหุ้นเดือหัวพี่ไอ้ไรที่เปตาย กูเคยเห็นแล้ววันก่อนไปก้าวบอลชน พอก้าวไปถึงในบอลก้าวไปถึงในจะน้ำไปเดินเวียนเบืออยู่ หัวคอยก้าวไปชนไม่ใช่ก้าวไปเดินเวียน เห็นกรรมการประกาศว่าให้หัวก้าวสู้สังเวียนหรอ
วันนี้หวานหน่อยลองเว้ย แต่ก่อนตั้งไอ้หน่วยเวียนหน่วยที่จมแล้ว เกิดเป็นหัวมาดีนะ พอกูจนน้ำก็ไปย่อโบตัดหญ้ามันต่อเฮ้ย พอกูจนแพ้ก็ว่าว่ากูไม่มีน้ำยาพอกูจนน้ำไปย่อพวกตัดหญ้า เดือน
หัวพี่ได้เดือนลูก
เรียน รู้มันไม่มีความสุข ได้แล้วก็พอหนาวกูไปจนน้าแล้วได้ตังค์ไปหนังห้องอาหาร มึงเคยพากูไปหลังมาข้างโตบ้างไหม กูได้ได้นักร้อง
หัวเปรได้รองมันหมูจังกีไม่ออก เฮ้ยแม่
เกิดมาเป็นหน่วยไม่ใช่ที่ไหน จะ เจ้ากล้องปลุกเลยไม่ได้หลงดีลูก พาหน่วยไปวิ่งบนน้นเดีย มันเดินเล่นไหนเราอยู่เล่นเนาะ ตัวทิพย์รอเจ้าเจ้าบงเจ้าเจ้าบง
บ้าก็เปื่อแล้วกูเนี่ย
เรียน
แรงบ้าไม่รู้เรื่อง เฮียก็เรียกว่าหัวไม่มีการศึกษา
กูเรียนสู้มามึงอ่ะ มึงจอบปอที่นี่กูว่ามาแต่ยมมึงฟังเลยกูร้องนะฟัง
มอ ไม่รู้ได้มาแต่ไหนมอบานั่นกันนี่ ลำบากกูเลย
ป่าหนุ่ยไปเสียไหนมั่งกับไม่
เคยพาไปเที่ยวไหนกูเครียดอยู่
กูก็ไม่ได้จอบกับมึงอ่ะ มึงวันนั้นกูแต่งงานบงหลู ลุงบอกแล้วเออ
ใช่อะ
หนุ่ยเอ็นแปรมาก่อน เจ้าก็หนุ่ยเนี่ยมอน มันป่าหนุ่ยไปแล้วมันในป่ายาง ถึงป่าเมียหนุ่ยไปพูกกับต้นไม้ที่ข้างปลวกถึงมันขึ้นยืนบนปลวก โตเมียหนุ่ยเยอะย่องย่องย่อง หนุ่ยเอ็นแปรนะกบอยู่กับเมียกูเนี่ยนะ
เหนื่อยแล้วก็หัวไปได้ลงแห้ง บ้าแก่ตาย เครียดกูทำอะไรกูเครียดมึง
เครียดไหนน่ะ
เครียดรำคาญกูซื้อปุ๋ยไว้ใช้ยางยี่สิบซอบภาษาทุกมาเลยควันชาย พามาตั้งไว้ข้างบ้านพี่เรามาแต่น้อยพาเขาไปเจอแทงจะดุนปุ๋ยผ่านหมดไปแทงใช้ซอบปุ๋ย
กูเมายาแล้ว มึงพากูไปกินยาที่เขาเพิ่งฉีดยา เว้นปุ๋ยเว้นหัวที่ชอบปุ๋ยกูนึกว่าเมียกูนะ กูไปจูบปุ๋ยแบบนั้นเลย
ไปไปกินยาไป ไป ไปกินยาตอนน้ำมันเปื้อ เขาแม่กินของก็ยาก็ปลูก เขาเพิ่งแกล้งบอลไปกินไม่ได้นักบอลก็แกล้งบอล แกล้งก็แกล้งกินยาเนี่ย กูไปกี้ด้วยก็ว่าจะน้ำ จะบอลในมิ้นได้ เมื่อกี้ว่า
อย่าไปขี้
กี้นี่ กี้มันกูบอลเลย แม่จัดไอ้ดังแปลกตั้งดี เครียดแน่ ไปไม่กินยา
ยาปวดตัดไว้แล้วไปกินตา
ไม่เอาปวดตัดยาแก้ไว้ตรงไปหน่วยหัวแกหน่วยกินยาอ่อน
ไปไปไป เดือยเดือย เฮ้ยชาติเวทนาไปแลที่แม่ไม้มาเลยนั่งมังไม้คืนนี้
อันเวอร์เอ็ดเป็นแล้วล่ะ ไล่มันไม่นอนแล้ว โรตีเต่าได้แล้วก็ อีเจ้านี้ตะว่าสาร้อยแพ้ สอร้อยก็แพ้ เราห้าสี่ยังแพ้เลย รู้กี่บาท น้องเจ้า สวัสดีค่ะ หม้อนวดว่าเจ้าเปรี้ยววัดนุ่นน่ะนี่ ไอ้ยะ ดีใจอย่าออกมาแต่เบนั้นวันนี้ เอาไหมคะ ไอ้ยะ ชื่อไรอะน้อง ชื่อเอสค่ะ น้องเอสนำคุณไร ไอวี มันเอสจริงอะ ไอ้ยะ พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่อประจุมเพลิงเนาะ กูเป้าแต่เด็กไม่ตันไตนะ ไอ้ไรแกมาพบ เอานะคะ ที่เจ้าไหนอะน้อง ยี่สิบค่ะ อันว่าหยิกแจกแล้วล่ะ ไอ้ยะ ไอ้นี่ มาเตรียมขาอ่อนพี่เดินลอกวอนมาหาแม่จี เปิดตู้ ไงตี หลวงพี่จะบูตนา มึงมึงปรามีตายก็แล้วเออปรามีตายก็แล้ว ปรามีตายก็แล้ว พอพูดเรื่องมีประโยชน์อาจารย์ยับโกรธจีมีจีมีอ่ะ โรเลย รู้นะจะทำแคนแคนพอพูดเรื่องเทืองแควนชีแควนชี ไรไร กูรู้แหละทำเป็นมาแวะเวียนกุดบอกกูว่าควาวหลกมุดแต่ข้างกุดหลกมุดมันหน่วยใหญ่ ไม่ต้องมาหอกกันเลยเรารู้นะไว้ว่าเรื่องไรให้บอกไวๆได้แจ้งไขพิจารณา ไรไร เพลงไงไร โดเป็นปากยอก
มันปนเหลืองไปแล้ว พูดจาให้มันโลดิ นี่ก็ว่าแล้วพระเจ้าองค์เจ้าอย่าโมโหโตท่าแต่มันทำให้มันเกิดความป่าขึ้นหรอกว่า
พี่นุ้ยหยุดก่อนได้ไหมหยุดก่อนได้ไหมคนดีแม่ชีอยู่ที่พี่หลวงอย่าไปไหนพี่เป็นห่วงแต่แม่ชีคนเดียวนี้หรือที่รักเธอ
หาย มันเปรตก็เปิดแล้ว ยืดเดียวใจ
ผมไม่เคยเห็นหน้าแม่ชีเลยครับ
นั่นในพอยายเธอพบวันนี้
และแล้วแกแกชื่ออะไรเลยครับแม่ชีที่มาอยู่ที่เนี่ย
ข้าก็ชื่อว่าแม่ชีหงลูก ว้า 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 ว้าอีตายโอ้ก็เร็วใจ
โอ้ยแม่ชีหง โอ้ยชีหง บ้านกูวันจินข้าแควก็จง ไอ้นี่จีหง
ว้า ว้าว้าจะได้ตายโอ้ตีใจเย็น
โอ้ยโอ้ยจีหง
ไม่พลาดที่จะเก็บโมเมนต์พิเศษ ใหม่ Oppo Reno สิบเอ็ด Series ห้าจี
มันบ้าก็ปืนเร็ว
แล้ว ผมขอขอเจอได้ไหมครับหลวงพ่อ
ได้หรือ เดี๋ยวพอจะเรียกให้มาพบกว่าใจเพื่อเป็นวาสนาของเมจี มาทางนี้ลูกมาเมจีกว่าใจก็อยากเจอด้วย
อ๋อ
นะมาทางนี้ลูกมาทางนี้ก่อนนะ จะได้เป็นบุญได้เจอกับกว่าชายเชิญลูกเชิญ
นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ สวัสดีนะจ๊ะคว้าชัย เอ่อสวัสดีนะคะ ครับ
ให้กับเคย
คว้าชัยคะ
ครับ
แม่ชีครับค่ะ แม่ชีมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ ฉันมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเวลา ยี่สิบกว่าปีเห็นจะได้ค่ะ ฉัน มีความเดือดร้อนรบรากับสามีแล้วก็ ก็เลยเข้าหาพระธรรม
โอ้ก็เลย
ก็เลยเข้าหาธรรมะที่นี่ใช่จ้ะ
เขาว่าธรรมะไม่ปลื้อวังโบตื้อธรรมะอีกเขาว่านั้น
ใช่ คว้าชายคะ
ครับเฮ้เขาไล่เขาเคย
นักเลงเดี๋ยวนั้นอึ้งแลอึ้งแล เฮ้ อึ้งแล ฤาษีหึงตาเขียวปัด นกอาฆาตโยนบาทผ่านทั้งวัด เอาฉันละมาควัดละกับกุดฤาษีหายวะไม่ตายโหงอยู่เตะ ฉันเองมาอยู่ที่นี่ก็ สบายดีร่มรื่นดีจ้ะโอ้ผมดีใจมากที่เจอฟ้าชายเช่นกันค่ะ น้องจี น้องจีเหรอ สวยน้องจี เบอร์โตเบอร์ไรน้อง ใช่ ศูนย์แปดจี ยัง สวัสดีนะคะครับพี่หลวงนี่น้อง น้องชื่ออะไรอะคะ ฉันชื่อหงค่ะอ๋อคุณชื่ออะไรคะชื่อโจดาครับ สวยไหวโจมงคุณไม่แก่มปรีด คนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
รถ กูไปซ้อมก่อนมึงแล้วร้านนั้น กูป้ารถไปกวานห้องเครื่องก่อนก่อน ไปตึงกวานเสร็จเกรถมาตึงบ้าน ทางอูโตมาบอกว่าคุณเมาเครื่องกันอยู่ที่ร้านเลย
โบแล้วมึงโบแล้ว รถไม้เครื่องเก้มาพลื้นแต่กองมึงมารอมาแสดงว่ากู ต่างคนต่างโบกัน ไม่ยอมแพ้เนี่ยโบเปรตนี้ ไอ้ตองคนนึง นางวงเราตรงนี้ต้องบอกเพื่อนว่าเขาเคยย่อย เติบจริงหรือตองกองจัมโบ้เลยเพื่อนเอ้ย วันนี้มาเข้าห้องน้ำติดติดบ้านพอจักก็ยอกเหี่ยวจิงจกเอ็นก็กูมันตัก จอยโอ้ไม่จัดแต่มันได้ในเรื่องที่ว่ามันมันตักเพลเลย
กูเหมือนในวันนี้ไม่ตีเยี่ยวไหนเลยลงไปเยี่ยวข้างคลอง พอจักก็ยกเยี่ยวปลาจอนตัวโลเห็นไก่กูบวนบุย มาตึงตัก
ของไอ้โต้กับนักกว่าความไม่ยอมแพ้ ของมึงง่ายว่าจอนตัวโลโตเอ็นจอนตักมันนึกว่าเดือนมันนี่กินฮะ ไก่ไปได้เต่าใจเดือน
เนี่ยกูเนี่ยปรับจริงเรื่องไก่กูยอมรับเลย คนเรานะแก้วนะมันจะแบบนู้นแบบนี้ละ มันจะแรงลาดลวกนะจริงนะทำใจยังเบียร์กี่ร้อยล้านนี่ตาเคยเอียดอย่างว่าปรับ จริง กูตีหม้อครั้งแรกอายุสิบแปดปี ป้าหม้อนวดป้าก้าวอ่องปิดไฟเรียบร้อยมันนอนเล่นไก่กูมันตามขึ้นคำกูร้องแล้วบานไปอ้าพอเลย มันตามเพื่อมันว่าปีกาปียังไม่ตัดใจดื้อตีกะ
จามรองอยู่นะ ก็ไปได้เต่าใจดื้อร่วมโลกมันแล้วไม่ยอมพวงโลกเมา บาด ไอ้จริงกูยอมรับจริง นี่ได้เมียเต็มโยโย่กันรอบกันทุกวันจอยมันเมียมันรับไม่ได้เลย โยกันไม่มีความสุขเลย คือนั้นเมียว่าปีโตฉันก็พูดตรงๆเลยตนไม่เคยทำให้ฉันมีความสุขเลยวันนี้เราตัดสินกันด้วยครั้งสุดท้าย นะตนทำเพื่อก็ได้ให้ฉันเอ่ยปากว่าพ่อ ให้ฉันตึงใจแล้วเอ่ยปากว่าพ่อฉันให้ปัญหา มึงทำเพื่อกูก็ทำเหมือนที่เคยทำ ทำทำครึ่งจะบงเหลือแต่เมียนอนเฉย กูเหนื่อยกูเพื่อแล้วทีนี้กูบีบคอเมียว่าพ่อแล้ว มันได้ปัญหากู มันเป็นโรคเปรตอะไรไร น้อยกูแหละ ไปไต้บายบานกูเล่เลยเปื้อน จริง ท่านอาจารย์มีอะไรจะธุระกับผมเลยครับหลวงพ่อค่อยบอกมาเลยนะคือปันเด้หรอกเออถอดติ้นถอดติ้น ถอดติ้นกูรู้ถอดติ้น คือปันเด้หรอกเออที่วัดเรานี่ขาดปัจจัยขาดปัจจัยขาดปัจจัย อะไรเลยครับหลวงพ่อคือเตะกุดลังตาตอกกันลูก มันต้องการบูรณาการอยู่เอ้มึงยืนในแหน่งเดี๋ยวเสียชัดนั้นวัด ให้รู้แรงใจ เป็นยังไงเลยครับท่านอาจารย์ที่จะมีอะไรบอกให้ผมอะคือในวัดนี้ไม่ใช่มีแต่แต่พออะไรก็เธออะไรก็พวกนี้ก็ลูก ยังมีเลยมีใครอะครับแควนหรือที่อ่ะแควนหรือที่ มีใครเลยครับหลวงพ่อคือในวัดนี้ยังมีแม่ชีอยู่หนึ่งองค์ลูก มาแล้ว นี่ผมไม่เคยเห็นหน้าเลยคือเขามีปัญหากับสามีเป็นเวลายี่สิบกว่าปี รอบด้านแล้วมาอยู่ที่ในวัด ข้ามาบวชอยู่ที่นี้ พอเองก็ต้องสั้นเบตตาให้บวชอยู่ที่กุฏลังตาตกพวกเธอมาโยนหนึ่งปีกว่าแต่เขาไม่กล้าจะสู้หน้า โอ้เลยครับนั่นนะว่าแล้วเลยโจ้ ร้อยอาจารย์เราเราจักแต่จุ่มยิง จุ่มยิงจริง เพื่อได้ยินบ่อยดึกๆเดินลองเพลงเตือน เปิดตู้ให้ตีหลวงพี่มา อีไทยเลย ดิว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  ประตูติตามาหาคนดี ที่ดี น้ำมันท่วม